สวัสดีค่ะ นานาพาเพลินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดพริกแกงกุ้งสะตอนะคะ ค่ะเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ กุ้งขาวเล็ก สิบ ตัว สะตอผ่าครึ่ง ครึ่งถ้วย พริกแกงใต้ หนึ่งช้อนโต๊ะ กะปิ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ ใบมะกรูด หก ใบ ฉีกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ขั้นตอนในการทำนะคะ กุ้งขาวเล็ก ปอกเปลือกถอดหัว ผ่าหลังเอาเส้นสีดำออกค่ะ นำสะตอมาลวกในน้ำร้อนเดือดนะคะ ไม่ต้องนานนะคะ จากนั้นนำไปล้างน้ำผ่านน้ำเย็นค่ะ ตั้งพักไว้ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะ ใส่เครื่องแกง กะปิลงไปผัดนะคะ ผัดให้เครื่องแกงเริ่มส่งกลิ่นหอม ใส่น้ำลงไปค่ะ ผัดไปสักครู่ให้เครื่องแกงเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะคะ จากนั้นใส่กุ้งลงไปผัดเลยค่ะ ใส่สะตอ ใบมะกรูดลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์นะคะ ติชมใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ